สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับเป็นผู้เขียนหนังสือ 5 เล่มนี้นะครับ วันนี้ชวนท่านคุยเรื่องของ ตลาดหุ้นกับตัวนักเทรดนะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจาก Twitter คุณแลรี่เทนทาเรลลี่นะก็บอกว่า นักเทรดน่ะ ก็มักจะมี ส่วนที่ แข็งแรงที่สุด กับส่วนที่อ่อนแอที่สุด คือมีทั้งจุดอ่อนและจุดแข็งนะฮะ ในกระบวนการของเขาเนี่ย จะมีทั้งจุดอ่อนและจุดแข็งครับกระบวนการเทรดนะ กระบวนการเทรดของตัวนักเทรดเองมักจะมีทั้งจุดอ่อนและจุดแข็ง เมื่อเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ มันจะทำให้เราสามารถโฟกัส ที่จะ สร้าง performance ให้มันมี ระดับที่สูงขึ้นนะฮะ แล้วก็มีการควบคุมอารมณ์ มีวินัย แล้วก็มี ความ ยั่งยืนครับ มีความสม่ำเสมอยั่งยืน ความจริงแล้วตลาดเนี่ยไม่ได้ทำลายหรือ เป็นปฏิปักษ์ต่อนักเทรดหรอก มันเป็นนักเทรดเองแหละ ตัวนักเทรดเองแหละที่ทำลายตัวเองครับ ดังนั้นเนี่ย คุณจึงต้องเรียนรู้ครับ เรียนรู้ที่จะ ทำนิสัยดีๆ ซ้ำๆครับ แล้วก็ ลดทอนครับ หรือลด ความผิดพลาด ลดนิสัยเสียลงไปนะฮะนี่เป็นสิ่งที่ผมว่ามันดีนะ โดยเฉพาะประเด็นที่ว่า ตลาดไม่ได้ทำลายนักเทรดหรอกนะตลาดไม่ทำลายนักเทรดหรอก Market doesn't beat trader trader beat themselves อันนี้ฮะดีนะผมว่าเรื่องนี้ดีมาก คือใครก็ตามที่เข้าใจว่าตลาดมันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรามากมายหรอกคือโอเคมันมีปัจจัยในตลาดนะมีปัจจัย มีปัจจัยต่อการได้กำไรและขาดทุนแหละเพียงแต่ว่ามันก็เป็นปัจจัยที่ นอกเหนือจากการควบคุมเราเองไงใช่ไหม ถ้าใครเข้าใจว่าตลาด ผลลัพธ์ การเคลื่อนไหวตลาดนะหนึ่งนะ ผลลัพธ์การเทรดนั้นมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ คุณจะมองเกมในมุมที่แตกต่างจากคนทั่วไปทันทีเลยนะ คุณจะมองมุมของความน่าจะเป็นครับ และใครก็ตามครับที่ เข้าใจว่าตัวเอง ระบบตัวเองเนี่ยระบบตัวเองมีจุดอ่อนนะ มันไม่แข็งไม่ได้เป็นจุดแข็งทุกเรื่องไม่แบบระบบตัวเอง perfect เป็น กำแพงเหล็กอะไรงั้นมีจุดแข็งจุดอ่อนเนี่ยถ้าคุณเข้าใจนะ คุณจะโฟกัสเปลี่ยนนะเปลี่ยนจากการ คือพูดง่ายๆอย่างนี้นะฮะ ถ้าคุณเชื่อนะถ้าคุณเชื่อ ถ้าคุณเชื่อว่าระบบ perfect คุณจะ ไม่สนใจความเสี่ยงครับ เนี่ยแต่ถ้าคุณเชื่อว่า ระบบ ไม่ perfect ครับ คุณจะสนใจคุณจะ ใส่ใจ ใน risk ครับเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่ผมเจอด้วยตัวเองนะคือ การที่ใครสักคนไม่สนใจความเสี่ยงนี่ผมเข้าใจนะว่ามันน่าจะมาจาก ความมั่นใจในความรู้ที่ตัวเองมีนะ หรือมั่นใจใน performance ที่ตัวเองมีหรือมั่นใจใน กระบวนการกลยุทธ์การเทรดก็ตามที่เขาอาจจะชนะมาก่อนแล้วคุณก็มั่นใจเกินเหตุนี่เป็นปกติของมนุษย์นะที่ว่าเรา มักจะตัดสินใจครั้งต่อไป อยู่บนพื้นฐานของ ครั้งล่าสุดครับ แต่สิ่งนั้นเนี่ยสิ่งเนี้ย มันก็เป็นดาบสองคมนะคือถ้าโมเมนตัมมันดีถ้าโชคยังดีเราก็ได้กำไรเติบโตพุ่งทะยานได้แต่ว่ามัน แต่ถ้า ตลาดมันพลิกผันมาที่ใดมาเมื่อไหร่ครับไอ้ความมั่นใจแบบนั้นอ่ะมันจะเป็นดาบทิ่มแทงและขัดขาคุณให้ล้มขมำเลยนะฮะ ด้วยเหตุนี้ครับ นักเทรดที่สำเร็จหรือมืออาชีพ ส่วนใหญ่นะผมว่าทุกคนแหละพูดง่ายๆนะ อาจจะบางคนก็ได้ผมเห็นใน Twitter บางคนก็อวดอ้างว่าเนี่ยฉันเป็นนักเทรดสำเร็จฉันไม่สนใจเรื่องของ stop loss <laughs> ก็ว่างไปนะแต่ว่าผมตีความว่าส่วนใหญ่แล้วกัน นักเทรดสำเร็จส่วนใหญ่มืออาชีพส่วนใหญ่เขาจะมองเกมการเทรดผ่านความน่าจะเป็นครับ พอคุณ มองเกมการเทรดมองผลลัพธ์ผ่านความน่าจะเป็นว่าเนี่ยระบบเขาไม่ perfect นะเนี่ย ไม่ perfect ปั๊บเนี่ย เขาจะเริ่มใส่ใจเรื่องของ risk ทันทีความเสี่ยงที เมื่อก็ตามครับที่คุณใส่ใจความเสี่ยงนะฮะ คุณจะ หันมามองตัวเองมากขึ้นครับ นะครับความเสี่ยงเนี่ยนะความเสี่ยงนะ risk นี่มันจะเป็นเรื่องเดียวกันกับสิ่งที่เรียกว่า psychology ฮะ ถ้าคุณไม่ใส่ใจในเรื่องถ้าคุณไม่เข้าใจในเรื่องของความเสี่ยงนะถ้าคุณไม่ อินไม่เห็นด้วย ไม่เข้าใจไม่คิดว่ามันสำคัญเรื่องความเสี่ยงนะ คุณ จะมี ความคาดหวังกับผลลัพธ์ที่สูงมากครับและคุณจะไม่สนใจความเสี่ยง Money Management ไม่สนใจ Risk Management ไม่สนใจครับ จัดอย่างเดียวคือ all in all in อย่างเดียว นั่นเป็นเพราะว่าคุณมั่นใจเกินเหตุแต่ว่าเมื่อไรก็ตามที่คุณ ใส่ใจความเสี่ยงคุณเห็นว่าความเสี่ยงมีค่าปั๊บเนี่ยคุณจะเริ่มลงลึกในเรื่องของ psychology ครับ ตัวคุณเองครับ คือศัตรู ตัวที่ร้ายกาจที่สุด ในกระบวนการเทรดและในชีวิตจริงฮะทุกอย่างนะฮะ ผมเชื่อไหม ผมว่ามะเร็งก็เป็นส่วนหนึ่งของการ คำว่า ตัวเองตัวคุณเองคือศัตรูตัวร้ายสุดของตัวเองนะคือสนิมก่อเกิดจากเนื้อในตนนะ <laughs> ธรรมชาติมันสร้างมาวันนี้ฮะ ทุกอย่างนะมันจะเป็นอย่างเงี้ยการ โรคร้าย การเสื่อมสภาพของร่างกายเนี่ย เห็นไหมครับมันก็มาจากเนี้ยดังนั้นธรรมชาติเราเนี้ย เขาพยายามบอกเราว่าที่สุดแล้วเนี่ย สิ่งนอกเหนืออื่นใดมันมีปัจจัยต่อความอยู่รอดเรา น้อยมากเมื่อเทียบกับตัวเองนะคือจริงมันก็มีปัจจัยแหละแต่ว่า ไอ้ปัจจัยที่มี impact สูงสุด อยู่กับตัวเราครับอยู่กับตัวเราเนี่ยการเทรดเช่นกันฮะ ถ้าคุณเข้าใจและมองว่า ตัวฉันเองแหละคือศัตรู ตัวร้ายสุด ของตัวฉันเองเนี่ย คุณจะเริ่มใส่ใจละ psychology อะไรครับ ควบคุมอารมณ์ครับ มีวินัยและความสม่ำเสมอเนี่ยฮะ เหตุผลที่ผมเขียนเล่มนี้ขึ้นมาเพราะแบบนี้ฮะคือ เอ๊ะทำไมเซียนหุ้นเขาพูดถึงว่า วินัยมันจำเป็นมันสำคัญวะทำไมผมก็ พยายามหาคำตอบมาตอบให้ได้ว่าทำไมแต่พยายามอ่านหนังสือ หลายๆเล่มที่เกี่ยวกับวินัยก็ไม่เขียนนะมันก็เป็นอะไรที่แบบ คือมันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะเข้าใจและเราเชื่อมโยงได้ไง ผมเลยเขียนเองดีกว่าเขียนมาปานนี้เนี่ยถ้าเป็นอะไรก็ตามอยากสื่อสารเรื่องวินัยการเทรดนะ ต้องมี ลำดับขั้นแบบเนี้ย ซึ่งผมมั่นใจว่าเล่มเนี้ยมันจะเป็นเล่มที่ ไม่มีใครเขียนอะ <laughs> ไม่มีใครบ้ากล้าเขียนวันนี้เพราะว่า วินัยมันเป็นเรื่องของ psychology ครับ คุณต้องตระหนักรู้มาก่อนว่าคุณมีจุดอ่อน และคุณคือศัตรูของตัวเองครับแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมถึงเป็นศัตรูตัวเองว่าอะไร เป็นปัจจัยเนี่ยทำให้ผมลงลึกในการเขียนเล่มนี้ขึ้นมาและแน่นอนครับTwitter ของคุณ ลอรี่ก็เช่นกันครับนะครับ เมื่อไรก็ตามที่คุณเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเรามีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนนะในระบบเนี่ยคุณจะเปลี่ยนโฟกัส มาที่การนะครับ เน้นจุดแข็งครับ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ วินัยครับวินัยเนี่ยวินัยสำคัญจริงครับ เมื่อคุณมีวินัยนะ มันวินัยมันเป็นเหมือนกับ มันเป็นรากของมันเป็น ต้นไม้ใหญ่ครับนึกภาพป่ะมันจะเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีรากออกมามันเหมือนกับ การลากเส้นที่มันเป็นต่อยอดเป็นfamily tree มาแล้วนะฮะวินัยอยู่บนสุดครับ ถ้าคุณมีวินัยนะคุณจะมีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ได้ครับ แล้วก็แน่นอนฮะ ความยั่งยืนสม่ำเสมอก็ต้องมีตามมาครับในวินัยฮะ แต่ถึงกระนั้นวินัยมันไม่ใช่เป็นอะไรที่พูดแล้วทำตามได้เลยมันต้องมาจากการตระหนักรู้ครับการเข้าใจ ว่ามีความเสี่ยงนะเข้าใจว่าเราอ่อนแอนะเข้าใจว่า เราต้องมีการป้องกันตัวเองให้ดีสุดก่อนเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นเกมยาวนะครับเกมยาวเนี่ย เข้าใจว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นศัตรูตัวสำคัญที่สุดเนี่ยพวกเนี้ย ทำให้คุณมีวินัยได้ครับ เมื่อคุณตระหนักรู้ว่า ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราให้นักเทรดแต่ละคนสำเร็จได้คือ psychology นะฮะ วินัยก็มีครับวินัยเช่นกันวินัยเป็นส่วนหนึ่งของ psychology ครับ เมื่อคุณเข้าใจเรื่อง psychology ว่ามันสำคัญที่สุดเนี่ย ตอนนั้นเองครับ คุณจะตระหนักรู้แล้วว่าแท้จริงแล้วตลาดนั้นมันเป็นเพียงแค่กระจก เรื่องนี้ ถูกเขียนอยู่ในหนังสือชื่อว่า Trading in the Zone ครับเพียงแต่ว่า ผู้เขียนเขาโอ้โหปรัชญาจ๋าเลย หรือไม่เราอาจจะไม่ถึงขั้นของเขาเราเลยไม่เข้าใจ ผมจึงคิดว่าประเด็นเนี้ยมันสำคัญจริงแต่ว่า จะสื่อสารยังไงให้ นักเทรดที่ อยู่นอกบริบทของอเมริกานะหรืออยู่บ้านเราเนี่ยเข้าใจ ผมจึงพยายามเขียนออกมาให้ท่านเห็นภาพผ่านหนังสือเล่มนี้นะฮะวินัยนักเทรดนะครับนี่ฮะนี่เป็นทั้งหมดครับที่ผมอยากจะมาสื่อสารนะครับว่าจริงๆแล้วในตลาดหุ้นไม่ได้ร้ายกับเราหรอก มันก็เป็นเช่นนั้นเองครับมันก็มีมอบให้ทั้งโอกาสแล้วก็ ความเสี่ยงนะมีทั้งความเสี่ยงมีทั้งโอกาสมีทั้งอันตรายและมีทั้งเงินทองฮะ มีทั้งเผาเงินแล้วก็ให้เงินเรา หน้าที่เราไม่ใช่ เข้าไปกระโจนเข้าไปแบบโอ้โหต่อสู้กับตลาดไม่ใช่ครับไม่ใช่ นักเทรดที่แท้จริง ผมมักเปรียบเทียบเหมือน กับการเป็นนักรบกองโจรนะ รอดูสัญญาณก่อน ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยก็เข้าครับหรือเราดูกระแสดูแนวโน้มครับ แนวโน้มมาค่อยเข้าไปเล่นกับแนวโน้มเข้าไปร่วมแนวโน้ม แนวโน้มเป็นมิตรก็ไปร่วมทำเงิน ถ้าแนวโน้มเป็นมิตรก็ไม่สนใจถ้ามันขาดแนวโน้มแล้วทุกอย่างมันดูอึมครึมก็ไม่สนใจครับ เราให้มันสัญญาณการกลับตัวชัดเจนค่อยเข้าเนี่ยฮะ ที่สุดแล้วตลาดมันไม่ได้เป็นอะไรหรอก มันเป็นแค่ สิ่งที่ เคลื่อนไหวไปตามอารมณ์ของมัน หน้าที่นักเทรดคืออย่า คิดเอาใจ อย่าคิดเพียงแค่จะเอาชนะตลาดแต่ เฝ้าดูตลาดครับหาจังหวะที่ใช่ ที่ท่านเข้าแล้วท่านได้ตังค์ หรือ ถ้าท่านเข้าแล้ว ต้องคิดเผื่อทางหนีนะ <laughs> หนียังไงไม่ให้เจ็บหนัก ใช้หลักการนี้ครับชักเข้าชักออกชักเข้าชักออกนี่เป็นมุมมองของนักสวิงเทรดนะ แต่ถ้าเป็นมุมมองของพวกระยะยาวก็อีกมุมหนึ่งนะอันนี้ต้องว่ากันแบบแฟร์ๆนะฮะแต่ถึงกระนั้นเนี่ย ตลาดมันไม่ได้เป็นศัตรูนักเทรดหรอก ตัวเราเองอะ ที่เป็น ตัวร้าย ของตนเองฮะเท่านี้นะครับเรื่องนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ